โอเคนะครับผมจะมาสอนเอาตัวใหม่นะครับโอเคนะไปเลย ไหนวะเดี๋ยวครับแป๊บนะ ไง พี่อาพีใช่ไหมโอเคเข้าไปเลยนะครับโอเคอ้อแม่ what the fuck เข้าไปเลย รอแป๊บ ทำไมโดนแปลกๆ เอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาไอตัวใหม่นี้มันทำไมไม่ขึ้นมาวะ งงมากเลยนะครับโอเคเราจะไปเลยกันเลย เร็วๆค้างมากเลย you know เร็วเร็ว โอเคได้แล้วนะครับเราแล้วเราก็รอให้มันโหลดแป๊บ <laughs> อุ้ยแบบเริ่มมาแล้วโอเค โทรศัพท์ผมน่าจะโดน เขามาฉีดยากันยุงเยอะมั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจมันไปเครื่องบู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 ไก่ผมตายหนึ่งตัว ไอ้กาก มันโหลดช้าจังวะ นั่งไงว่าแล้วมันมาเลยช้า อูกกกกกกก อ่ะผมจะรอให้มันเข้าก่อน โอเคก็มาแล้วโอเค มันแปลกๆแต่ก่อนมันไม่เป็น เออใช่ เจอ เข้าไปโอเค เดินไป มันมีเหมือนห้อง วี ไอ พี หรือห้องจริงไม่ใช่ วี ไอ พี ก็เข้าไปบึ้มโอเคจะไปไปตรงนั้นนะโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลย go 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 โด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  ไปละไปละไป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  เออเออเออ แล้วก็ได้มาแล้ว เสียงเร็ว แม่มันฉีดจะไม่เสร็จ ไอ้โอเค เราไปเลย ไป อืมอืม อืม อืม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  อืม มันเข้าได้หรอ นั้น ไป โอเคก็ตัวแบบนี้มันเป็นวงกลมเหมือนประตูมิตินั่นแหละ โอเคใบตู